ว่าเป็นยังไงเนี่ยต้นหัวเราต้องมันต้องมาเอง นี่นะครับ ผมฝากไว้ด้วยเพราะว่าบางที สมมติมีเหตุขับขี่เองก่อน ว่าเฮ้ยเรื่องจริงมันเป็นอย่างไร นะถ้าให้ข้อมูลสำหรับนักเดินทางเราเป็นคนน่านก็ ก็สามารถที่จะต้อนรับ รถยังไม่ได้หยิบ นะแต่ว่านักท่องเที่ยวก็อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ต้องเตรียมของนะครับวันนี้ท่านติดราชการไปทำบุญซึ่ง ถือโอกาสที่ท่านเป็นข้อมูลนะครับต้องช่วยกันนะครับ บางทีอ้าวคนขับชื่ออะไรพี่ดิเลกอ้าวคนขับสถานีขนส่ง น้องขอเบอร์คนขับคนนี้ชื่ออะไร โทรศัพท์
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของจังหวัดน่านช่วยเหลือทุกอย่างนะคะให้คำชี้แจง
เป็น guideline นะเวลาเราไปนำเสนอที่ประชุมในจังหวัดเราก็จะพูดถึงเนี่ย
เจล แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมิ เว้นระยะห่าง ให้นักท่องเที่ยวเขารับทราบ
โอ้โห
อ่าหลังมือบ้างหลังมือบ้างเออ
จากคือ เราครับเออ
ดีเนาะไปหาใช้สักอันนะเดี๋ยวนี้
มีเฟรม
มีใช่ไหม
อืม
มีเป็นเจลหรือเป็นอะไร เอาเราของเรามาใช้เลยต้น
อืม
ไม่ธรรมดาอ๋อ
อ๋อ เอากดมือตรงนี้ตรงที่จับตรง
อ่าที่จับที่จับต้องพ่นตรงนี้ด้วย
บีบเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าพ่น
เออ
ต้องพ่น
อืมพวงมาลัยให้หน่อย
อ่าพวงมาลัย
เออพวงมาลัยเห็นไหมเออ
<laughs> มันเหม็นในรถนะเหมาะ อืม
ทุกวันแหละ
อันนี้พ่นนะ
อืม
มือจับ ทำความสะอาดนะ เยี่ยม โอ้โห นั่งรถคันนี้ปลอดภัยวันนี้อ่าแต่เราจับเนี่ยครับเนี่ยพ่นพ่นให้เรียบร้อย พ่นหน่อย
เราจับ
อ่าเราจับเขาเนี่ยนะ อ่า
จุดครับ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งมามุมที่ไอ เอ่อประตูมือจับตรงนี้
ครับ
ครับผม
ครับก็ ทาง นี่เพิ่งเพิ่งเข้ามาหรือว่ากำลังออกไปครับ
เจียวนั่นไปฝากแม่บ้านเนอะครับ ออกไป
กำลังออกไปเนาะครับครับ
รถคันนี้โชคดีนะขนส่งจังหวัดมาแจก
อันนี้นี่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 
ลงครับ เริ่มเลยนะนี่เจียวจริงๆเจียวเขาก็มี
เออคนไป
ครับ
อ่ะถ่ายเลยครับครับ
เอาล่างมือเนอะ
ครับ